ลูกเราเนี่ยสายตาดีเนาะ
ตกตกตก
ไอ้ น้ำน้ำเหนือ
อ่ะอ่ะ มานี่แล้วมานี่แล้ว นอกจากนอกจากเจอตุ๊กแกเจอกิ้งก่าแล้วเจออะไรอีก
เด็กกึ่งกา
เอาแล้วจะจะไปหอมกันสิลูก นี่มีลูกตั้งสามคนเดี๋ยวกลับไปผมขออีกสักสองคนได้ไหม
โอ้ อ๋อเห็นนกเป็นฝูงอย่างแล้วอ่านี่ไงนกมาแล้ว
เอาลูกเอาลูกหน่อยเอาลูกหน่อยปะ
ไปไปกันเถอะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวป้าพาไปเล่นบ้านบอลไปไหมลูก ไปไหม
แม่ค่ะ
อ่า
โอ้ยบอกเลยเว้ย
อ่าปุยปุยฝ้ายอยากได้ อะไรนะคะ
บอกก็บาลวก
อืมอะไรเนาะ ปุยฝ้ายอยากได้ลูกบอลกี่ลูกคะ อยากได้ลูกบอลกี่ลูกคะ ห่วย มันก็หยาบคือพอมันแถะ ฮะ
มา
คนนี้เรียบร้อยเหมือนแม่เนาะ
มาคนนี้คนนี้
คุณมาลูกคุณมาลูกเลย
อยากได้ลูกบอลกี่ลูกนะ
อันน็อต
ตอบตรงคำถามมาเนาะ
เอาตรงนะ ถ้าในอนาคตกูว่าลูกกูเป็นแบบนี้แหละ เหมือนเหมือนพ่อเลย มานี่ก่อนลูกเร็วน้ำเหนือ กลับมานี่ก่อนกลับมานี่ก่อน
มานี่เร็วมานี่เร็วเดี๋ยวเราเดินไปข้างหน้ากัน
น้ำเหนือ มันกับว่าซื้อน้ำเหนือเนาะ ป่ะป้าป้าเดี๋ยวป้าป้าพาไป พาไปเล่นบ้านบอลกันดีกว่าเนาะ ไปใช่ไหม